สวัสดีครับ พบกับรายการบุกโต๊ะข่าวบกนะครับ วันอังคารที่ สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกสาม นะครับ เรียกว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้น เรียกว่าทดพยายามทดสอบนะ พยายามจะยืนตรง หนึ่งพันสามร้อย จุดให้ได้นะ แต่ก็มีแรงขายทำกำไรออกมานะฮะ แต่ก็มีแรงซื้อพยายามที่จะ ไล่ซื้อหุ้นกลับเข้ามานะ เรียกว่านะวันนี้สภาพคล่องหรือว่าบรรยากาศการซื้อขายในตลาดหุ้นไทยถือว่าเป็นไปอย่างคึกคักนะเรียกว่าสวนทางกับทิศทางของตลาดหุ้นต่างประเทศรวมถึงตลาดล่วงหน้านะที่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าปรับตัวลดลงนะครับตรงจุดนั้นนะถามว่านะบนกะบนที่ตลาดหุ้นต่างประเทศที่ลงมาครั้งนี้นะเพราะว่ามีความวิตกกังวลนะเรื่องของ เกี่ยวกับการระบาดรอบสองนะเรียกว่าคือกังวลใจนะเรียกว่านะพอ มีการคลายลงล็อกดาวน์เนี่ยนะฮะเรียกว่ากลัวตัวเลขนะของการระบาดรอบสองนี่จะเพิ่มขึ้นนะรวมในขณะที่บ้านเราก็กำลังจะคลาย นะคลายล็อกดาวน์นะเฟสในส่วนของเฟสที่สองก็ต้องเป็นในที่ต้องมานั่ง จับตามองนะรวมถึงเรื่องของ trade war ระหว่างสหรัฐกับจีนด้วยนะแต่ตอนนี้พูดตรงๆนะว่าตลาดหุ้นนะไทยถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นแบบว่าโดดเด่นนะเรียกว่าก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่ง นะเรียกว่ามาตรงจุดแนวที่แบบว่าวัดใจนะต้องบอกเลยว่านะก็ถือว่า หนึ่งพันสามร้อย จุดเนี่ยนะฮะว่าไหวไม่ไหวยืนได้ไม่ได้ผมว่าหนังเรื่องนี้นะต้องขึ้นอยู่กับทางด้านของสถาบันในประเทศนั่นแหละว่าจะนะจะลุยกันแบบว่าซื้อกันแบบว่าดันกันเอาจนแบบว่าเอาคนเชื่อต้องกลับเข้ามาซื้อตรงเหนือ หนึ่งพันสามร้อย จุดหรือไม่ก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่ง ดูกันนะกันต่อไปนะในขณะที่ต่างประเทศเองต้องบอกเลยว่านะเรียกว่าเป็นการขายนะก็คือขายแบบว่า แม่ขนหุ้นมาขายจริงๆนะต้องดูด้วยว่าปิดณวันนี้นะแรงขายเนี่ย จะยังคง หนาแน่นยังคงมากนะเหมือนกับ ทุกวันที่ผ่านมาหรือไม่นะก็ต้องเป็นอะไรที่ต้องมานั่งจับตามอง นะครับอยู่ระหว่างนี้เราอยู่ระหว่างการรอสายนะจากรายการของ Make Money นะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด ที่จะมาการจะมีการพูดคุยกันกับคุณธนพงษ์มีทองนะซึ่งเรียกว่ากำลังรอสายอยู่ตอนวันนี้ก็ถือว่านะก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามนะผมว่าหุ้นในหลายตัวก็เริ่มมีการประกาศผลผลประกอบการไตรมาสแรกออกมาแล้วนะเรียกว่า ก็ถือว่ามีทั้งกำไรนะถือว่าเป็นไปตามที่นักลงทุนมีการคาดกันเอาไว้นะว่ากำไรเนี่ยคงจะลดลงหรือว่าขาดทุนคงจะเพิ่มขึ้นนะตรงจุดนี้ต้องบอกเลยว่าในแง่ในส่วนของ ไตรมาสหนึ่งนะน่าจะเป็นเรื่องราวของการฝันร้ายของหลายๆภาคธุรกิจหลายๆกิจการนะฮะแต่บนความหวังนะเรียกว่าราคาหุ้นหลายๆตัวก็มีการประกาศมาก็ถือว่าเรียกว่าอย่างบ้านปูถือว่าโอ้โหกำไรแบบว่า แหมเพิ่มขึ้นนะวันนี้เกมหุ้นบ้านปูต้องบอกเลยว่าเล่นแบบเทพเลยแบบ รอแล้วนะพูดง่ายๆนะถือว่า ตอบรับข่าวเรื่องของตัวเลขของกำไรไตรมาสแรกกันนะสำหรับวันนี้ต้องดูที่ว่าพรุ่งนี้ นะการ follow กันแบบว่าลุยกันต่อเนื่อง จะยังคงดำเนินต่อไปหรือไม่ก็ต้องมานั่งลุ้นกันมานั่งติดตามกัน นะครับในขณะที่ต้องบอกเลยว่านะตลาดหุ้นหรือว่าสงครามหุ้นเองนะต้องบอกว่าณวันนี้บางคนบอกว่าโอ้โหหุ้นไทยแพงนะ พี อี สูงอย่างงุ้นอย่างนี้นะแล้วพอประกาศงบมาแล้วนี่น่าจะมีการแบบปรับลดตัวเลขกำไร อี พี เอส ปีนี้ลงนะตรงนี้ก็เป็นเรื่องราวนะของการคำนวณในเชิงของพื้นฐานนะแต่ว่าในแง่ของตลาดเองบางครั้งก็เป็นอะไรที่แบบว่าเหนือการควบคุมนะเหนือการที่แบบว่า มันหุ้นไทยต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบว่า อภินิหารนี่เกิดขึ้นได้เสมอนะเวลามองโลกสวยมองโลกดีต้องบอกว่าดีแบบสุดขั้วนะเวลามองกันแบบร้ายๆนะเวลาแบบในว่าโอ้โหขายกันแบบว่าต้องบอกเลยครับว่าในแง่ของปัจจุบันต้องบอกว่านักทุนรายใหญ่เองในตลาดหุ้นเองในหลายท่านในหลายรายต้องบอกเลยว่า ไม่กล้านะแบบแบบ กลัวไปหมดนะแต่ในขณะที่ ตลาดหุ้นณปัจจุบันนี้ต้องบอกเลยว่านะเป็น อยู่ในผู้กำหนดเกณฑ์กำหนดกติกานะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นสถาบันในประเทศนะเรียกว่าคือต่างประเทศจะขายก็ขายไปนะครับแต่ในประเทศเองนะจะเป็นฝ่ายที่แบบว่าเป็นคนที่แบบว่านำพาทำให้ตลาดหุ้นแบบว่าสามารถไต่ขึ้นมาได้นะก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่ง ติดตามกันมานั่งดูกันดีว่านะว่า นะจะเอาเราไปอยู่แขวนอยู่บนพันสามไปขึงอยู่ตรงนั้นนะแล้วก็ พยายามซื้อพยายามดันนะแล้วจะมีการ เทคออกมากันแบบว่าหนักๆนะเอาแบบว่าหลุดพันสามเหมือนกับรอบที่ผ่านมาครั้งที่ผ่านมาหรือไม่ผมว่าก็เป็นอะไรที่แบบว่าในแง่ของนักลงทุนเองนะผมว่าเชื่อว่าคงจะเอาตัวรอดกันได้นะเพราะว่ามีบทเรียนนะมี เห็นกันอยู่แล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอย่างไรนะเรื่องของนักลงทุนเองไม่ว่าจะเป็น กลุ่มไหนไม่ว่าจะเป็นพอร์ตโบรกเกอร์นะครับหรือว่ารายย่อยสถาบันต่างประเทศทุกคนบนเส้นทางเดียวกันนั่นคือตัวเลขในเรื่องของ กำไรจาก การซื้อขายหุ้นนะเรียกว่าชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยว่า นะบนเนื้อเรื่องบน story นะเรียกว่าทั่วทั้งโลกเนี่ยถือว่า อยู่ในอารมณ์แบบว่าโหมดเดียวกัน นะครับเรียกว่าตอนนี้เองก็ถือว่าเป็นเรื่องของ ไตรมาสแรกถือว่ารับรู้กันไปแล้วนะตัวใหญ่ๆก็ประกาศกันแบบว่าออกมากันหลากหลายตัวนะฮะเรียกว่าตอนนี้ก็เหลือตัวไซส์กลางไซส์เล็กก็ ว่ากันไปนะในช่วงของการประกาศงบประกาศผลประกอบการต้องบอกเลยว่า นักลงทุนหรือว่าคนเล่นหุ้นเนี่ยต้องมานั่ง ศึกษานะมานั่งดูดิว่าไส้ในของบริษัทจดทะเบียนนั้นๆนะครับว่าเรามี กำไรจากธุรกิจอย่างไรนะบางกิจการต้องบอกเลยว่าเขามีการ ประกาศนะแล้วก็เปิดมาเลยว่าแผนจากหลังโควิด สิบเก้า เองนะหรือว่าปัจจุบันนี้เขากำลังที่จะปรับเปลี่ยนอย่างไรนะต้องมานั่งติดตามกันครับผม ครับผม
ครับคุณประสิทธิ์ครับ
ครับผม
ขอเข้ารายการนะครับ
ครับผม
อยู่สารวัตรคู่ครับ
และช็อปอย่างสบายกระเป๋า เราจะทำเรื่องกินกับเรื่องเที่ยวให้เป็นเรื่องเดียวกัน แล้วพบกันที่ Quality News Station เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะคะ
ทุกวันอังคาร เวลาสามทุ่มถึงห้าทุ่มแล้วพบกันนะครับ และนี่คือรายการ กีฬาพารวย โฟกัสตลาดทุน
สิบห้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีท่านผู้ฟังอยู่กับผมพระพงษ์ทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ Quality News Station สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกันกับคุณประสิทธิ์กรณ์โชคอนันต์บรรณาธิการบริหารของเว็บไซต์ข่าว HOONINSIDE ดอท คอม คุณประสิทธิ์อยู่กับเราแล้วสวัสดีครับคุณประสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับคุณธนพงษ์มีทอง สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านครับผม
ครับ sentiment ล้วนๆ
ครับผมนะต้องบอกเลยว่าบ้านเราวันนี้ถือว่าโดดเด่นนะเทียบกับตลาดหุ้นต่างประเทศนะรวมถึงเรื่องของราคาน้ำมันนะในตลาดโลกที่มีการซื้อขายกันณตอนนี้ต้องบอกเลยว่านะเมื่อเช้าเราอาจจะเห็นแดงๆตอนนี้ก็เขียวๆขึ้นมาแล้ว นะเรียกว่าบ
คือน้ำมันเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณประสิทธิ์ เขาเปิด long position ในตลาด future กันเยอะ อ่าก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่รู้กันล่วงหน้าแล้วว่าราคาน้ำมันสัปดาห์นี้จะต้องขึ้นเนื่องจากว่ามีการเปิดประเทศหลายประเทศแล้วก็ปริมาณสำรองน้ำมันในสหรัฐอเมริกาต้องดูกันวันพุธนี้ถ้าเกิดว่าปริมาณสำรองเนี่ยมันลดลงก็ราคาน้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นเพราะว่ากำลังการผลิตของสหรัฐอเมริกาเนี่ยต่ำสุดในรอบแปดสิบปี หลุมขุดเจาะเหลืออยู่สามร้อยกว่าหลุมต่ำสุดในรอบแปดสิบปี ก็เลยทำให้ราคาน้ำมันมันก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นด้วยประการราชนี้ครับคุณประสิทธิ์
ครับผมนะอย่าลืมนะในแง่ของทางด้านของ ซาอุดิอาระเบียเองต้องบอกเลยว่านะถือว่าเป็นผู้ค้าน้ำมันรายใหญ่ก็มีการประกาศลดกำลังการผลิตน้ำมันนะลงอีกหนึ่งล้านบาร์เรลต่อวันในในเดือนมิถุนายนนี้คุณธนพลคุณธนพงศ์นอกเหนือจากที่เขาได้มีการปรับลดกำลังการผลิตตามข้อตกลงของ
ครับผม
โอเปก อ่ะพูดง่ายๆ
ครับผม
อ่าเรียกว่า เขาแบบว่าเสนอตัวเลยนะขอลดกำลังการผลิตเพิ่มเติมอีกหนึ่งล้านบาร์เรลต่อวัน
ครับ
นะในเดือนมิถุนายนก็ถือว่าเป็นเรียกว่าคงทำให้เรื่องของน้ำมงน้ำมันเนี่ยเรียกว่าผมว่าหุ้นน้ำมันก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันแบบว่าดูความ เคลื่อนไหวอยู่นี้ครับผม
เผลอๆบรรดา stock loss ตั้งแต่เดือนเมษายนเนี่ยนะจากราคาน้ำมันที่ดีดตัวขึ้นมาขนาดนี้นะ stock loss เหล่านั้นเนี่ยน่าจะหายไปหมดเลยนะคุณประสิทธิ์
โอ้โหเรียกว่าตัวเลขพูดง่ายๆอ่ะหุ้นบางตัวนะบอกเลยว่าพอเห็นงบปุ๊บเนี่ย ย่อนะระหว่างชั่วโมงเทรดนะ
ครับผม
แต่ในจากนั้นมาพอเห็นงบออกปุ๊บนะโอ้โหลุยกันอย่างกันแบบว่าสนุกสนานอย่างตัวของท็อปอะถ้าเราดูรอบที่ผ่านมาคุณธนพงศ์นะผมบอกโอ้โหขาดทุนมหาศาลอ่าแต่พอมาดูตัวของ
อ่า
สาเหตุของการขาดทุนขาดทุนจากเอ stock เอ stock loss
พักร้อนใช่
เออนะครับผมนะผมว่าเรื่องของหุ้นน้ำมันหุ้นโรงกลั่นผมว่า cycle ของรอบของการเข้ามาเปิดฉากตะลุมบอนกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอะไรที่แบบว่าน่าสนใจคุณธนพงศ์นะอย่างที่คุณธนพงศ์บอกว่าเขาเริ่มมีการคลายล็อกกันแล้วเรื่องของการบริโภคน้ำมันเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับผม
ครับ ก็จะกลับมาเพราะว่าในบางประเทศเขาก็เริ่มออกกันแล้วอ่ะอย่างในอเมริกาอย่างเงี้ยทรัมป์นี่ก็เอาใจคนอเมริกันนะก็เลยเตรียมคลายล็อกกัน
ครับผมนะก็ถือว่าก็บางคนอาจจะแบบว่าเนี่ยเอ๊ะบางคนเนี่ยเขาตลาดต้องดูบอกว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะตลาดที่เขาลงเนี่ยเพราะมีความวิตกมีความกังวลว่าน่าจะมีการแบบว่าระบาดรอบสอง
ครับ
นะเกิดขึ้นแต่ว่าคือเขาเขากังวลกันล่วงหน้าเอางี้กันนะถ้าเกิดว่าผลของการแบบว่าเออเขาคลายล็อกกันแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวเลขไม่ได้แบบว่าเพิ่มขึ้นแบบจนจนหวั่นวิตกอะไรนะผมว่าก็จะเป็น sentiment ที่ดีนะอย่าลืมว่าหุ้นบางทีเนี่ยวันนี้เราจะของเมืองนอกนะอาจจะมองแบบว่าโอ้โหกังวล
ใช่ อืม ครับ ครับ
พออีกวันรุ่งขึ้นหรือวันถัดมาบอกว่าอ่ะไม่กังวลก็ได้นะที่ว่าต้องต้องจับตาดูกันแบบว่าทุกๆวันเอางี้แล้วกันนะหรือว่าทุกๆทุกๆครั้งที่เรามีการซื้อขายหุ้นหรือว่าดูตลาดล่วงหน้าดูราคาน้ำมันต้องดูกันแบบว่าแบบเรียวๆนะพูดง่ายต้องต้องยอมรับเลยว่าทุกวันนี้โลกทั้งใบเนี่ยมันเชื่อมโยงกันแบบว่า
ครับ ใช่ ใช่
ถึงกันหมด
แล้วต้องต้องเรียนท่านผู้ฟังเรียนคุณประสิทธิ์อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับว่าปัจจุบันเนี่ยด้วยมาตรการแต่ละประเทศนะครับ ที่ออก คิว อี กันมาทั้งหมดเลยทำให้วันนี้เนี่ยเงินมันล้นโลกเงินล้นโลกเนี่ยเงินไม่รู้จะไปไหนถูกไหม
ครับผม
ไปลงทุนในทองคำเนี่ยโอ้มันก็แพงไปลงดอลลาร์ตอนนี้ dollar index ก็ทะลุร้อยไปแล้วโอ้ก็ไม่ไหวอีกไปลงเงินฝากโอ้ดอกเบี้ยก็ไม่ดีพันธบัตรโอ้ก็แย่อยู่ มีตลาดเดียวเลยที่มีสภาพคล่องสูงก็คือตลาดหุ้นเนี่ยแหละคุณประสิทธิ์
<laughs> ครับผมเรียกว่าคือมันเล่นมันเล่นได้หลายขาเอางี้กันนะพูดถึงหุ้นนะเออเล่นได้หลายขา
ถูกไหม เออมันเล่นได้เลยมันเล่นได้หลายขาไง
นะ
มีทั้งตลาด future future นี่ก็เล่นได้ทั้งบวกและลบอย่างที่เรียนคุณประสิทธิ์เรียนท่านผู้ฟังไปว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาเปิด
ครับผม
long position ในตัวของตลาดน้ำมันเนี่ยนั่นหมายความว่าถ้าเปิด long เนี่ยก็คือเปิดฝั่งขึ้น อ่าฝั่งซื้อฝั่งขึ้นนั่นก็หมายว่าน้ำมันจะต้องขึ้นนะถ้ามันขึ้นเนี่ยนะหุ้นพลังงานทั่วโลกมันก็ขึ้นหมดแหละ
ครับผม
ครับ
นะต้องบอกเลยว่าเมื่อสัญญาณมาเป็นแบบนี้นะ จะไปแบบว่านอกลู่นอกทางคงไม่ได้อะคุณต้องอยู่ในในเกมของเขาอะนะว่าโฟมันไหลเข้ามาในหุ้นพวกพลังงานหุ้นน้ำมันหุ้นโรงกลั่นเนี่ยคุณก็ต้องไปแบบไปลุยไปนัวตรงตรงนั้นอะพูดง่ายๆ
อ่าใช่ ครับ
นะอย่าไปนัวผิด นอกลู่นอกทางแล้วกันนะเพราะคืออย่าลืมว่าตัว เม็ดเงินหรือว่ากำลังเงินของ ทุกทุกแนวรบทุกกลุ่มต้องบอกเลยว่ามันก็จำกัดอะพูดง่ายๆนะก็ลบทีละหมวดทีละกลุ่มทีละ
ใช่ครับ
sector กันไปในจุดนั้น
อือฮึ
นะเรียกว่าลบไปก็กำไรแต่ใครมีกำไรก็ต้องมานั่ง take กันขายกันนะฮะพูดง่ายๆอย่ามาแบบว่า ไม่ต้องกันแบบว่าหวังกันแบบยาวๆเอาด้วยกันนะกำไร อ่าพอใจแล้วนะก็ถือว่าตามอัธยาศัยคุณธนพงศ์ต้องบอกอย่างนี้เลย
ครับ
นะก็ถือว่าช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของการประกาศงบเนาะพูดง่ายๆเนาะอย่างตัวของ เอ ดี อาร์ ก็ประกาศงบออกมาแล้วคือกำไรเขาแบบว่าลดลงอ่ะพูดง่ายๆนะราคาหุ้นก็ถือว่าสะท้อนรับข่าวกันไปแบบว่า
ครับ
แหมถือว่าสะท้อนแบบว่าณจังหวะที่ตลาดแบบกำลังกำลังคึกคักแบบนี้นะเรียกว่านะเหมือนกับแบบว่าทำบุญมาดีเอางี้นะถือว่าลงลงไม่เยอะ
ครับผม
นะลงไม่เยอะแล้วราคาหุ้นระหว่างชั่วโมงเทรดทั้งหมดมีการกระเตื้องขึ้นมาด้วย
มีแรงสู้มีแรงสู้
เออมีแรงสู้ขึ้นมาเรียกว่าตอนนี้คนถือว่าเขาไม่ได้มอง คิว หนึ่ง แล้วแหละเขามองกันไปอย่างไปว่า คิว สอง ไตรมาสสองเนี่ยเป็นอย่างไร
ครับ
นะต้องดู
ครับผม
นะเรียกว่าพอ เครื่องจักรของจีนเขาเริ่มแบบว่าเดินคงเดินเครื่องนี่คุณธนพงษ์นะ
ครับ
ผมว่าเรื่องของโภคภัณฑ์เรื่องอะไรพวกนี้มันก็จะตามมานะอันไหนที่มันแบบว่าโอ้โหอยู่กันแบบว่ามาอย่าง
ครับผม
ยาวนานนะเรื่องของการใช้สินค้าการใช้ซัพพง supply อะไรพวกเนี้ย มันจะเกิดขึ้นโดย
อืม
โดย auto อ่ะพูดง่ายๆมาเพราะของมันขาดอ่ะ
ครับ
นะ
ครับผม
บางธุรกิจอาจจะบอกว่าโอ๊ยมันยังไม่ดีนะอ่ะแต่ของมันไม่มีอ่ะ
ครับผม
อ่าร้ายกลับกลายเป็นดีอย่างเงี้ยคุณธนพงศ์
ครับผม
นะฮะก็ต้องมานั่งดูกันมานั่งลุ้นกันนะบาง บางกลุ่มบางหมวดของธุรกิจที่แบบว่าเอ๊ะ investor เขา ลุยกันตัวไหนนะ
ครับ
เรียกว่าก็ต้องมานั่งดูกันนะว่าเอ๊ะว่าการที่จะเอาชนะในเกมหุ้นอย่างไรต้องบอกเลยว่านะคุณต้องอาศัยความกล้าจริงๆนะเพราะอย่าลืมว่าเสียงที่เขาเตือนกันทั้งตลาดเนี่ยต้องบอกเลยว่าระดับผู้ทรงคุณวุฒิทั้งนั้นนะแต่ละโบรกเกอร์เขาบอกว่าพอพันสามแล้วนะคุณต้องขาย
ครับ
คือทุกคนบอกให้ขายให้ขายอะแต่ตอนนี้ทำไงขายมันไม่ลง
อืม ไม่ลง
<laughs> ขายมันไม่ลงนี่ทำยังไงอะ
ไม่ลงไม่ลงอย่างบิวตี้เนี่ยเมื่อวานเทคนิคเทคนิคมันลงนะเทคนิคมันลงนะมันก็กลับขึ้นอ่ะ
ครับผม อ่าต้องต้องอย่าลืมนะฮะเพราะว่าเอาพอพูดถึงอ่าพูดถึงบิวตี้พูดถึงงบเถ้าแก่น้อย อ่าเถ้าแก่น้อยตัวเลขดีนะ
อ่า อ่า
อ่าคนก็เริ่มอ่าเริ่มแบบเฮ้ยอารมณ์แบบเฮ้ยแบบว่าเถ้าแก่น้อยเราถึงเรื่องของจีนเรื่องของอะไรใช่ไหมฮะ
ครับ
เออไอ้บิวตี้อ่ะจงก็เคยมีความเกี่ยวพันกับจีนด้วยด้วยนะตัวเลขก็น่าจะดีผมว่าไอ้หุ้นแบบเนี้ยมันจะเริ่มแบบว่ากลับมา
คือคนก็มองไปข้างหน้าไงว่าอ่ะนะเทคนิคมันลงก็จริงนะแต่คนเห็นว่าเอ้าถ้าไม่ซื้อเนี่ยเดี๋ยวตกรถซื้อก่อนเพราะว่าจีนเปิดประเทศแล้วยังไงคนยังไงก็ยังอยากรักสวยรักงามถูกไหม
อ่าใช่ครับผมนะฮะ
อ่า
นะฮะก็ถือว่าจีนถือว่าเป็นเป็นตลาดที่ใหญ่เอาอย่างนี้กันเพราะอย่าลืมว่าที่ผ่านมาบิวตี้เขามีการปรับเลยว่าเขาเรียกปรับเอเย่นใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อ่าปรับคนขายใหม่อะไรใหม่อะไรใหม่ตอนนี้
ปรับไปเย็นปรับคนขายแล้วก็สินค้าเขาผ่านอย.จีนเนี่ยหลายตัวแล้วนะสิบกว่าตัวแล้วเรียบร้อยไปแล้ว
ครับผมนะเรียกว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึงช่วงอย่างเงี้ยนะคือนึกภาพของท่านผู้ฟังก็คือคนเนี่ยคนมันของมันขาดอยู่ช่วงที่เขาปิดประเทศไปเนี่ยของมันขาดทั้งหมดเลยอยากสวยอยากงามเคยใช้ของที่เคยใช้เนี่ยอยู่ๆวันนี้ของไม่มีเพราะมันปิดประเทศ วันดีคืนดีเกิดเปิดมาปั๊บเนี่ยโอ้โห ตูมเลย
ครับผมนะผม
อันนี้อันนี้ถือเป็นเรื่องปกติเหมือนกับบ้านเราอ่ะ นะในช่วงที่เขาเปิดห้างเนี่ยคนเข้าไปซื้อกันใหญ่
<laughs> ต้องดูนะ
ถูกไหม
ต้องดูว่า เอ๊ะว่าเขาจะมีมาตรการมีอะไรยังไง เอางี้แล้วกันนะ เรื่องของห้างบ้านเราต้องมานั่งดูนะวันที่สักสิบสี่หรือว่าสิบเจ็ดแล้วน่าจะเห็นแล้วนะ
อ่ะ
พูดง่ายๆนะ
ครับผม
เออ ได้เห็นการ
อ่าวันสิบห้านะสิบห้าได้ชัดเจน
ครับผม ได้เห็นการขยับเขยื้อนนั่นแหละ พูดง่ายๆว่าการจราจรทั้งบนดินนะ
ครับ
ใต้ดินบนท้องถนนคงจะกลับมาแบบว่าหนาแน่นกันอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ยทุกวันนี้ก็เริ่มจะหนาแน่นแล้วเนี่ยรถเริ่มติดแล้วอ่ะ
ครับผมนะ โอ้โห พูดตรงๆนะ ระหว่างนะ เป็นโควิดกับอดตาย คุณธนพงษ์เลือกอย่างไหนนะฮะ
เอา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 ยอมเป็นโควิดอ่ะไม่ยอมอดตายแน่
<laughs> ใช่ครับผม ผมว่าอารมณ์คน นะ ผมว่าเรื่องของสุขภาพนะ ผมว่าทุกคน
คือนาทีนี้บางคนบอกว่าเอ้ยเป็นโควิดอ่ะกูอยู่ดีกินดีสบายเลย
ป้องกัน มีคนดูแลอย่างดี
มีคนดูแลเลย
โอ้ อย่าคิดอย่างนั้นนะ ผมว่าเรื่องของสุขภาพก็ต้องแบบว่าดูแลกันนะ พูดง่ายๆนะ ออกไปไหนก็ต้องอย่าลืมว่าสวมหน้ากากอนามัยหรือใส่มงใส่แมสกันตรงจุดนี้เลยว่าป้องกันตัวเองอ่ะ พูดง่ายๆ แล้วก็ทำให้สุขภาพตัวเองมีความแข็งแรงกันนะ พูดง่ายๆ
ใช่ทำให้ร่างกายแข็งแรง
ครับผม แล้วสุดท้ายต้องบอกเลยนะ
เมื่อวานเมื่อวานเจอเมื่อวานเจอฝนกันก็โอ้ยเริ่มอ่อนๆหน่อยแล้ว
<laughs> โอ้ มันร้อนมันนานนะคุณพงษ์นะ มันร้อนจนแบบ
ร้อนแล้วเนี่ยวันเนี้ยวันเนี้ยเนี่ยโอ้โหร้อนมหาโหดเหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยวมีตก เดี๋ยวมีตกอีก เอาอย่างเงี้ย ผมเชื่ออย่างนั้นนะ เพราะว่าแบบพอมันร้อนแบบมาถึงขีดสุดอ่ะ พูดง่ายๆ จนแบบว่า อื้อหือ มันก็ต้องแบบว่า พรมน้ำมนต์กันสักครั้งนึงอ่ะ พูดง่ายๆ
นะว่าตรงนะบอกว่าหลายๆท่านนะท่านผู้ฟังหลายๆท่านนะ นาทีนี้เนี่ยทุกคนอยากไปทะเลอยากไปเล่นน้ำอย่างไรทุกคนอ่ะวันเนี้ย
ครับผม
ถูกไหม
คือแบบพร้อมออก <laughs> พร้อมออก
อากาศ
<laughs> อ่ะบางคนเขามีรถส่วนตัวเขาออกไปแล้วนะ
อ่า
เออ เขาชิ่งเลยนะ เขาไม่ได้แบบว่าแหมอยู่แต่ในห้องในห้องอยู่ในบ้านไม่ไม่นะฮะ ผมว่าหลายๆคนว่า แอบไปนอนเขาใหญ่แอบไปนู่นแอบไปนี่เอางี้แล้วกัน
เอออาจไปนอนแช่น้ำ
เออ
แช่จากุซซี่อย่างเงี้ยนะ
ครับผมนะ ผมว่าคือบางคนเขามีส่วนตัวไง มีที่พักส่วนตัวมีอะไรพวกเนี้ย
ครับ
นะ เขาสามารถไปได้
ครับ ไม่ไม่ไม่ส่วนตัวก็ได้เพราะรีสอร์ทต่อเขาขายกันหมดแล้วตอนเนี้ย ขายรถสี่สิบเปอร์เซ็นต์
<laughs>
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะนาทีนี้ใครซื้อ
อืม
ได้แพ็กเกจนี้ไปเขาก็อยากไปกันหมดแล้วคุณผู้ชม
ครับผมนะ ผมว่าก็คือทำให้แบบว่าการที่เขาไปเอางี้แล้วกันนะ ถามว่าเอ๊ะว่ามันผ่าฝืนพรกฉุกเฉินไหม ผมว่ามันก็มีนะพวกแอบๆไปนะ คือไม่
ครับ
คือพรกฉุกเฉินแบบไทยๆเอางี้อย่าไปแบบคิดมงคิดมากอะไรเงี้ยนะฮะ
อ่าใช่
นะครับผมนะ อ่ะ พอเรามาพูดถึงกระแสกันหุ้นอีกตัวหนึ่งกันบ้างดีกว่านะ คือการบินไทยคุณธนพงศ์
ครับโอ้ <laughs> วันนี้มันมาได้ยังไง
เออขนาดยังไม่เข้าอะไรนะ ยังไม่เข้าคอรมอใช่ไหมวันนี้ เห็นว่าลุงตู่ยังไม่เอามาคุ้มยังไม่มาพูดกันว่าเมื่อวานต้องบอกเลยว่าเทคนิคนี้พังหมดเลยนะ
ใช่ ใช่ครับ
หลุดโอ้โหแบบ <laughs> แล้วก็หลุดจริงๆนะ เปิดมาก็ ก็ลงนะ
ครับ
เออ แต่ก็สามารถกลับ กลับมาแบบว่า เส้นชีวิตมันเปลี่ยนทิศทางเอาไว้ในกัน นะ
ครับ
คือพูดว่าผมว่านักลงทุนคงคาดหวังอะ พูดง่ายๆว่ายังไงทางภาครัฐเองเนี่ยคงไม่ คงไม่ปล่อยให้ ให้เจ๊งอะ
อ่าไม่ปล่อยให้เจ๊งแน่ๆต่อให้ทุ่มเงินเป็นแสนล้านเนี่ยก็ไม่ก็ก็ต้องยอมเพราะว่าห้าหมื่นไม่มีทางพอหรอกผมสิผมรับรองได้
เออไม่ปล่อยให้เจ๊งแน่ๆนะก็ นะผมว่าก็อยู่หยุดบินก็ได้นะอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยจ่ายเอาเงินมาจ่ายเงินเดือนพนักงานก็พอแล้วมั้ง
อ่า
อาจจะขาดทุนน้อยลง
แล้วไม่มีแล้วไม่มีทางเลยผมว่าไม่มีทางฟื้นได้หรอกเอาเอาวัดกันก็ได้
<laughs>
ไม่มีทาง ถ้าเปลี่ยนพฤติกรรมองค์กรไม่ได้การบินไทยไม่มีทางฟื้น
นะยกเว้นปล่อยให้ล้มละลายนะพูดง่ายๆนะเอาพูดตรงๆนะ
ไม่มีล้มไม่มีล้ม
นะ
ต่อให้ให้เอกชนมาถือหุ้นใหญ่เขายังไม่ยอมเลย
เอเอกชนหน้าโง่คนไหนจะมาถือหุ้นใหญ่การบินไทยคุณธนพงศ์
อืมมีดิต้องให้ ซี พี มาดิ ซี พี มาอยู่แล้ว
<laughs> คุณได้ถึงหน้าจุฬางกูลตอนนี้ได้ดินกแอร์
โอ้ย อย่าไปพูด
แล้วคุณมาการบินไทยนะคุณจะมากู้ทำไมมันมีกำไรเหรอ ซี พี
ไม่มี
โอ
ไม่มีทาง้จุฬางกูลเอาเหรอการบินไทยเอานกแอร์ให้รอดก่อนดีไหม
ย ไม่ ไม่ใช่พูดถึงอะอย่างไอ้เจ้าตัว ซี พี จะเอาเหรอการบินไทยอะ
ซี พี เหรอเอาสิเพราะเขาได้ไอ้รถไฟสามสนามบินไง เขาได้ประโยชน์ไง
<laughs> ผมว่านะรายได้ที่แบบว่าขายหมูเห็ดเป็ดไก่มันจะโดนถูกละเลงไปกับการบินไทยนะคุณธนพงศ์นะ
โอ้ไม่มีหรอกวิธีการทำธุรกิจของ ซี พี เนี่ยคุณประสิทธิ์ผมรับรองได้
คุณสู้สาภาพได้เหรอโอ้โหยังมีอะไรซ่อนอีกเยอะการบินไทยเอางี้กัน
เอาคุณไม่รู้อะไร
มันเป็นหลุมหลุมดำแห่งอาถรรพ์นะ
คุณรู้ไหมคุณประสิทธิ์ถ้า ซี พี ได้มาเนี่ยนะ ไอการบินไทยจะต้องซื้ออาหารจากที่อื่นเนี่ยไม่มีทางเลย อาหารทุกอย่างเนี่ยต้องอยู่
<laughs>
ซี พี ทั้งหมดอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องใช้ ซี พี ทั้งหมดสื่อสงสื่อสารหนังหนังอะไรเนี่ย บันทงบันเทิงอะไรหมดมันอยู่ ซี พี ทั้งหมดเลย ซี พี ได้ประโยชน์หมดเลย
อ่ะ เอาเอาอย่างงี้คุณคุณธนพงศ์ถ้าถ้า ซี พี จะได้กำไรผมมองไงนะ ซี พี ต้องทำเครื่องบินขายขายให้กับการบินไทยเอง อันนั้นกำไรแน่นอน
อ่าอ่ะคุณประสิทธิ์ทิ้งท้ายเลยครับผม
ครับผมนะเรื่องราวของการบินไทยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องของการเก็งกำไรการคาดหวังกันล้วนๆนะตรงจุดนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องของนะเรียกว่าซื้อกันไม่ได้บนเรื่องของตัวเลขกำไรนะ มันหมายความว่ายังไงรัฐก็ไม่ปล่อยให้อ่าให้มีอันเป็นไปแล้วกันพูดง่ายๆถ้าพูดอย่างนั้นครับผม
ครับ ครับผม ได้เลยครับวันนี้ขอบคุณคุณประสิทธิ์มากนะครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณประสิทธิ์กรชั่วนันท์บรรณาธิการบริหารของเว็บไซต์ข่าว HOONINSIDE ดอท คอม นะครับวันนี้
ครับผมนั่นคือการพูดคุยนะครับคุณธนพงษ์มีทองนะเรียกว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของ เกี่ยวกับนะภาพลงภาพรวมนะบรรยากาศตลาดหุ้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าสดใสนะถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าพยายามที่จะ ฝ่า หนึ่งพันสามร้อย จุดให้ได้นะแต่ฝ่าได้ยืนได้หรือไม่นะต้องมานั่งดูกันแบบว่า จนปิดการเทรดสำหรับวันนี้รวมถึงต้องมาดูที่ว่าวันพรุ่งนี้นะจะเป็นอย่างไรนะตรงจุดนั้นก็ถือว่านั่นคือภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะสำหรับรายการบุกโต๊ะข่าวบกวันนี้ต้องขออำลาท่าน ผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม